ลางยังรู้สึกว่าตัวเองยัง ใช่ยังไม่พอค่ะก็เลย อยาก ไปทำงานที่ตรงนั้นตรงนี้ไปเก็บตรงนั้นเอาตรงนี้เพื่อจะรวมเพราะว่าอนาคตอยากมีคลินิกเป็นของตัวเองก็อยากทำให้มันดีที่สุดอะค่ะคือเราจะไม่ได้คาดหวังว่าเราจะรักษาหายแต่อยากให้มันทำให้มันเต็มที่ไม่อยาก ไปรักษาเขาแบบครึ่งๆกลางแบบทำโดยที่ไม่มีความรู้จะไม่ทำใช่ค่ะ
แค่นี้
ค่ะ
จบแล้วโอ้โหรวยเลย
<laughs>
แต่ว่าเรียนเยอะไหมปีนี้เรียนเยอะไหม
ปีนี้ถือว่าเยอะเยอะ
ได้ 2-3 ปีนี่แบบจะเรียนทุกทีเลยนะ เราพอนึกออกนะที่จริง <coughs> ภาษีจีนมีอยู่คำว่าอะไรนะ15而学30而立40而不惑50知天命60而顺70心想事成อะไรนะ80เอ๊ะ80นี่เป็นอะไรจำไม่ได้ละ80ใครก็ตายไม่ใครก็ตายหรือเปล่านะที่จริงคำเมืองก็มีนะ คำเมืองว่า10 ปีอาบน้ำมะนาว20 ปีเกี่ยวสาวมาใกล้30 ปีเสียมาสู้สุขา50 ปี อะไรนะ ลาเมื่อก่อนไก่60 ปีเป่าคุยบดังมีคุยแล้วเนี่ย70 ปี ไปไหนมาได้80 ปีอะไรนะไข้ก็ตายมาไข้ก็ตายที่ว่านะอะไรเนี่ยอาตมากำเมืองก็รู้สึกจะประแลดประแลดยังไง <laughs> พูดไม่ค่อยเครื่องพูดไม่ค่อยออกแล้วนะกำเมืองไม่ได้พูดนานนะ นี่แหละที่จริงของจีนก็มีนะเนี่ยบางทีอันนี้อยู่ระหว่างเท่าไหร่ตอนนี้ของเราเนี่ยอายุเท่าไหร่ละ26ยังมีเวลาเรียนรู้อีกกี่ปี3 ปีนะพอ3 ปีปั๊บ30นี่เปิดคลินิกตัวเองเลยเสือมาสู้ทุกท่าเลยอะไรนะไม่ต้องกลัว <coughs> เหมือนกันตอนนั้นอาตมาอายุ10 กว่าอยู่ในขุนยวมอยู่ในชุมชนอาบน้ำห้วยน้ำหนองเนี่ย ต่ำ10 องศาเนี่ยอาบน้ำเนี่ยรู้สึกไม่หนาวนะ โอ้โหใครแบบใครแช่น้ำได้เยอะกว่านี้แต่ว่าคนนั้นเจ๋งเนี่ยโอ้อาบน้ำเย็นๆแต่เดี๋ยวนี้ให้มาอาบน้ำเนี่ย20 องศาอาบน้ำเย็นก็ไม่ไหวแล้วนะเริ่มหนาวแล้วนะ ตอนนี้50ละอาตมา50เลข5ละเลข5นี่อะไร จือเฉียนมิ่งเข้าใจชีวิตละ ถ้าเลข40อย่างกับคุณไซอิ๋วนี่ไม่หลงไม่งมงายละ ถ้าอะไรนะอย่างกับใคร60บ้างในนี้ยังไม่ถึงนะอย่างกับโปตุ้ยนี่หูกระทะละคนนี้มา กูรู้แล้วคนนี้มา กูรู้แล้วกูรู้แล้วรู้มันอันนี้เนี่ยคน60เนี่ยเราอย่าไปบ่นให้คน60ฟังนะเพราะคน10เขาไม่ฟังอะไรละเขารู้จักแยกแยะละเขาเข้าใจหูเขาทะลุซ้ายเอาขวาแต่ถ้าพวกเด็กๆเนี่ยฟังฮะฮะฮะ เด็กนี่จะบางคนเนี่ยชอบฟังลบๆนะเหมือนกันประเทศไทยเนี่ยถ้าข่าวเนี่ยจะเป็นข่าวลบๆเราเปิดมามีแต่ข่าวลบๆทั้งนั้นเลยเลยก็สมองคนไทยเนี่ยส่วนมากจะเก็บความลบๆไปเยอะนะไม่ค่อยเก็บด้านบวกๆข่าวดีๆไม่มีอ่ะดูเปิดดูจอพระไป โดนลุมเตะบ้างอะไรบ้างนะไม่มีแต่อะไรไม่รู้ โอเคเรากลับมาที่นี่ ตารางนี้เขาเรียกว่า <coughs> อาตมาจะยกตัวอย่างสัก2คนเดี๋ยวจะให้โปรตุ้ยมาคุยสัก 3-4 คนเพราะว่าเดี๋ยวอาตมาพอดีมีแขกสิงคโปร์จะมากราบสักนิดหน่อย อาตมาจะได้อันนี้เขาเรียกว่าตาราง 5 ช่วงของชีวิตนะ
สี่
ห้าช่วงของชีวิตนะเราจะมาดูตาราง5ช่วงของชีวิตเนี่ยชีวิตน่ะจากเราแบ่งกันละนะเราเรียนว่าอะไรนะเลข1ถึงเลข9ฐานที่8ตัวของชีวิตเรารหัสชีวิตเราแล้วก็อะไรอีก
สาม
แล้วก็อะไร แล้วก็อะไรนะการเส้นเส้นอะไรเรามีเส้นอะไรแล้วก็ IQ EQ แล้วก็มาดูปีดูเดือนดูวันดูวันแล้วก็มาดูสามเหลี่ยมที่ผ่านมาเมื่อวันสามเหลี่ยม3ปี3ปีฝึกฝน3ปีแต่ตอนนี้มันขยายมาเป็นอีก10ปีหรือว่า20ปี20ปีเป็นช่วงเป็นช่วงไปนะ โอเคต่อไปใครจะยกตัวอย่างอ่ะ ยกมือขึ้นเลยขอที่มีเวลาด้วยนะเพราะว่าลืมไปเนี่ยอันนี้วันใช่ไหม อันนี้วัน ไม่ใช่วันขอไปปี ปีเดือน เดือนวัน วันเวลา
ชั่วโมง
เวลานาทีสิ นาทีเวลานาที เราจะเพิ่มเวลาเกิดเราด้วย ของใครจะยกมือเร็วผมไม่เนี่ยใครยกมือได้เปรียบนะบอกกันนะของคุณติวนะ <coughs> เอาสีอะไรดีอะสีน้ำเงินดีกันนะ ของคุณติวนี่1990 03 26แล้วก็เวลาเกิดเท่าไหร่
14.26 ครับ
14 บ่าย 2ใช่ไหม
26 ครับ
14.26 โอ้โหอันนี้ชัดเจนมากเลยนะโอเคนี่ก็1990 02 30แล้วก็อันนี้มันกัน14 26ตอนนี้เราจะไม่มาดูตัวหนังสือสีน้ำเงินแล้วนะเราจะมาดูตัวหนังสือสีแดงนี่ละ เนี่ยที่ โปรตุ้ยบอกไปก่อนนะเอ๊ะเราไม่มีตัวเลขนี้เราไม่มีตัวเลขนี้ยังไงตอนนี้ต่อไปเรามาดูแล้ว จุดนี่ได้เท่าไหร่
19 19.1
19 19บวก3ได้เท่าไหร่
22
22 22บวก6บวก8ได้เท่าไหร่
30
30 30บวก5เท่าไหร่
35
35 35บวก8เท่าไหร่
4
43
43ไหม4บวก3เป็น7 3บวก5เป็น8 3บวก0เป็น3 2บวก4เป็น4 1บวก9เป็น10เป็น1อันนี้ก็เหมือนกัน19 21 21 3 ฮะ
4
24
24
24 24แล้วก็
29
29
29
37
37
37 1
101
อันนี้112
112
อันนี้ 246นี่ 213อันนี้19101โอเคให้เวลาเขียนของพวกเรา2
146 3
นาทีเขียนแบบนี้ถ้าใครเขียนไม่เป็นก็ลอกของตัวเองเพิ่มเวลาไปอีกเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องขึ้นมาบนกระดาน เพราะเดี๋ยวเราจะอธิบาย นี่เลยอธิบายถ้าเลขเราเนี่ยกับเราบ้านปลายชีวิตเรามีเลข19101นะคนเดียวเนี่ยแล้วเราก็อ๋อเข้าใจละเป้าหมายชีวิตเราจะต้องอะไรโดดเดี่ยวเดียวดายในท้องเล ลมพัดลมเพลอยมาไกล เราจะรู้ว่าเราจะโดดเดี่ยวหรือว่าอะไรเราเดี๋ยวเราจะรู้กัน ว่าเป็นไงบ้าง เขียนให้เสร็จเขียนของตัวเองนะ โหน้ำนี่ร้อนมากๆเลย ลวกลิ้นเลย มาหลบหน่อย พี่เลี้ยงหายไปหมดพี่เลี้ยงทำกระเจี๊ยบอยู่
เวลา เวลา เวลาเกิดพี่
เวลานี่เป็นเวลา24ชั่วโมงนะ1ถึง 24.00 น.ถ้า6 โมงเย็นก็18 นาฬิกาถ้า5 ทุ่มก็23 นาฬิกา แต่ถ้า24 นาฬิกานี่เขาใช้ไหมไม่ใช้นะ
ใช่ครับ
ใช้เหมือนกันใช่ไหม ถ้าเที่ยงคืนก็25เนี่ยบ่ายโมงบ่าย 3ก็15 นาฬิกาหรือว่าอะไรก็ใช้ตีหนึ่งก็ 0.1 อะไรว่าไป ใครไม่มีเวลานะก็ไม่เป็นไรนะถ้าใครคนอาวุโสหรือว่าคนที่เกิดหมอตำยงตำแยหมอตำแยไม่มีเวลาเราโอ้โห อีลุงตุงนางนะทั้งต้มนงต้มน้ำอะไรเห็นอะไรนะไปเรียนเภสัชอะไรนะ ผดุงครรภ์นะโอ้โห เดี๋ยวนี้จะมีใครไปคลอดหรือเปล่าเนี่ยแผนไทยเนี่ยสมมติอาตมาเปิดโรงเรียนแผนโรงพยาบาลแผนไทยเนี่ยไปคลอดหมอตำแยนี่แต่มาว่าคนไม่กล้านะกลัวลูกจะรอดไม่รอดหรือว่าแม่จะรอดไม่รอดนะแต่ก็โอเคอยู่นะที่จริงอ่ะนะ แต่ส่วนมากจะมี โรงพยาบาลแผนปัจจุบันนี่จะดีกว่านะอาจจะโอเคน่าจะปลอดภัยกว่า <coughs> อ่ะดูหน่อยช่วยดูอย่าไปบวกเลขใหญ่ๆเลยนะไม่ใช่ว่า35มาบวก26อันเนี้ยบางคนเป็นอย่างนี้นะ30มาบวก14ให้มาบวกอะไรนะ ให้มาบวกหนึ่ง
ตัว
มาบวกให้ได้เศษเล็กๆก่อนนะเนี่ยนะให้มันบวกได้เศษเล็กๆก่อน
พระอาจารย์คะ29เนี่ย
ถ้าได้29นี่เราบวก11ไปเลย ไม่ใช่ว่าบวก2ไม่ใช่ ใช่หรือว่า10 28ได้10แล้วก็บวก10ใช่ โอเคใครเสร็จแล้วยกมือที่ไหนขอดูหน่อยอันนี้ดูว่าตรงไม่ตรง บางทีเราชอบบวกผิดนะเมื่อวานนี่เห็นมีคนหนึ่งอ่ะใครนะตรงเนี้ย ใครที่บวกแล้วผิดอ่ะนี่347เนี่ยคุณหยองแล้วตอนนี้ถูกไหมอันนั้นมันบวกไปบวกเลขอะไร19 23 23 11ใช่มันไปบวก2ใช่ไหม นี่เรามีอ้าวแล้วเวลาเราไม่มีมีแต่
ไม่รู้ครับ
มีนาทีมีแต่ไม่มีเวลาถ้าช่วงไหนอ่ะพ่อแม่ไม่บอกว่าช่วงพระบิณฑบาตหรือว่าช่วงไก่ขัน
ต้อง7 โมง 7 โมงครับ
7 โมงอ๋อ7 โมงอ๋อ
7:00
7 โมงแต่กี่นาทีไม่ทราบ
ไม่ทราบ
19 20 19 21 22 22 23 24 22 22บวก2ได้เท่าไหร่
24
เอ๊ะ22บวก22 22อ่ะอันนี้เป็น26อ่ะ
นะครับ
อันบนเนี่ย
22
22บวก2เป็น 26เห็นไหมสอบตกแล้วเนี่ยนะ
อ๋อ24 24 6
นั่นแหละ24 6ไงของเราอ่ะข้างบนอ่ะมันต้องเหมือนอันข้างบน24 6ต้องบวกข้างล่างผิดเลย24บวก 7
เดี๋ยวนะครับ 3 1 4
314ใช่ไหม314อันนี้20 20บวก8ได้เท่าไหร่ อันนี้เราไม่บวกอะไรเนี่ย
28
เดี๋ยวนะครับ
29 20 20บวกอันนี้
บวก6 20อ๋อ
ฮะ20บวก8ได้30เฮ้ยไม่ใช่
ครับไม่ใช่นะ
<laughs> โอ้ย
28
อาจารย์สะอิ๋ว
ฮะ
ดูแลหน่อยคนไข้ตัวเนี่ยโอ้โหแต่กับเพื่อนนะเสียฟอร์มหมดเลย
28
<laughs> ผิดทั้งบนทั้งล่างเลย20บวกอะไรนะ6บวก8ได้30แต่มาว่า20บวก8ได้
101 101
20 บวก8 28
30มันต้อง 28สิเห็นไหม
28
28 7 3 5
ใช่หรือเปล่า เนี่ยมัน28 ตรงเนี้ย
อ๋อลบบอกแล้ว
ได้ไหม
ของเราเนี่ยมันต้องเหมือนตรงนี้ด้วยสิเนี่ย เมื่อกี้เป็น28 20บวกได้30เอา30มาจากไหน ขอตรวจดูหน่อยเดี๋ยวมันจะไปกันไม่ถูก
อ๋อหมด
<coughs> นี่มีใครขับรถมา
20บวก
ไหนดู
บวก
นี่อะไรโอ้โหนี่เอาแผ่นใหญ่เลยนะ <laughs> กระดาษเยอะเลยแสดงว่าสายตา
บวก
19 23 23 34 34 35 35บวก10 35 35บวก10เป็น45ใช่ไหม
นะ
โอเคถูกแล้ว
35บวก10 45
22 22 29อันนั้นเรา29ไหม29นะ29 30โอเคถูกแล้วได้ สักสองคนอันนี้เอาวันนี้ก็โหนี่เต็ม อันข้างบน
อันนี้เป็นตัวอย่าง
ตรงอย่างใช่ไหมอันนี้โอ้โหนี่ทำได้ดีมากสงสัยเลข2ดีนะเนี่ย26 35 26 26 27 28 9 30 11 12 32 33 34 35 36 37โอเค37 38 39 40 11 12เอ๊ะ37บวก6เท่าไหร่37 38 3 37 38 39 40 11 12เอ๊ะ37 38 39 40 11 12 3ว่าแต่43 43 50 52เป็น7โอเคนะ3 2 5โอเคได้ถูกโอเค อ่ะใช้ได้แล้วเดี๋ยวเราจะคุยความหมายแล้ว มาอันนี้21 22 23 23บวกเท่าไหร่16ใช่ไหม16เป็น7เป็น30โอเค30บวก7 37 37บวก3 40โอเค28โอเคได้แล้วโอเคอ่านนั่งที่เดิมแสดงว่าอ่านเนี่ย โหนี่ทำไมเลข4เพียบเลยอ่ะ <laughs> 4ตลอดเลยเนี่ย
สี่มันดีหรือไม่ดีเนี่ย
<laughs> ฮะเดี๋ยวอันนี้เคสนี่นั่นใช่
สรุปว่าสี่มัน ถูกไหม
2บวก22 22บวก31 31บวก40 40บวก11เป็น1ใช่11นะบวก11 11เป็นบวก5เป็น46เป็น1ใช่ วันนี้4เยอะจริงๆ21บวก7 20 29 29 7 3 6 3 6โอเคถูกโอ้นี่เลข4 4 4 4 อ่ะ
ทำไมอะสี่มันเป็นอะไรอะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราฟังดูโอเคพอหรือยังตอบ <coughs> เราจะคุยกันแล้วนะพร้อมยังใครที่มาสายก็ คุณอะไรนะคุณนัทกระซิบบอกให้คุณเอกเลยนะ บอกยังไงเรามาดู ต่อไปเราจะมาอธิบายตั้งแต่อะไรนะ อาตมามีไม้ชี้ของอาตมาละ ไม้คันธา อันนี้สวยกว่าไม้นะ อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ใครตกเลข7ตอนเด็กๆบ้างยกมือขึ้น ไม่ว่าตอนนี้หรือว่าตอนเด็กๆใครตกเลข7ยกมือขึ้น เลข7ตอนเด็กๆเนี่ย เรามาดูนะอย่างกับของคุณเตียวเนี่ยนะมีเลข7 3 4 7แล้วก็3 3 4 7 3 7 1 0 1แล้วจากที่ข้างนี้ไปมีเลข7ไหม ตัวสีแดงนี้มีเลข7หรือเปล่า มี7ออกมาไหม ไม่มีละ แสดงว่าไม่มี7เนี่ยแสดงว่า คุณเตียวนี่ตอนเป็นเด็กนี่ขี้เกียจว่าขยันเรียน ฮะ
ขยัน
ขยันเรียน เลขที่ถ้าใครสมมุติว่าใครมี7ตอนเด็กๆแต่ตอนนี้ยังมี2 2 7 9อันนี้มี2 5 7มีอะไร7 7อยู่เนี่ยแสดงว่าไอ้พวกนี้ตอนเด็กๆไม่ชอบเรียนหนังสือ ขี้เกียจเรียนมันต้องมาซ้ำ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 อีก เข้าใจไหมแต่ถ้าเราไม่มีนี่แสดงว่า1 ถึง 10 ปีเนี่ย คุณอะไรนะคุณติวนี่จบละ7ที่จริงมีมาไหม7ก็ไม่มีมาสักตัวเลยเพราะเมื่อกี้ใครนะบอกว่าเอ๊ะฉันไม่มีเลข5เลข5ฉันไม่มีไม่เป็นไรที่จริงแล้วไม่แน่อาจเราฝึกฝนตั้งแต่ตอนเด็กๆจบไปแล้วเลข5มันเลยไม่โผล่มา แต่กับของเลข7เนี่ยเอ๊ะตอนแรกๆเราก็สงสัยอยู่ไหมคุณติวเอ๊ะฉันไม่มีเลข7ฉันจะทำไงเนี่ยเลข7ฉันหายไปไหนที่ไหนได้เลข7เนี่ยมีตั้งแต่เด็กๆแหละ เนี่ยเลข7มีตั้งแต่เด็กๆและเป็นคนที่ชอบสงสัยชอบอะไรเวลาเจออะไร เจอเมื่อตอนเป็นเด็กๆเห็นผ้าหัวโล้นก็แม่ถามแม่แม่คนนั้นทำไมไม่โกนหัวไม่ใช่คนนั้นทำไมหัวมันโล้นๆอ่ะเป็นอะไรเนี่ยเขาเป็นอะไรเฮ้ยแม่ทำไมคนนั้นมันทำไมห่มผ้าไม่เหมือนเราอ่ะจะเป็นคนที่ว่าอะไรนะชอบสงสัยชอบถามตลอดเลยไหมชอบรู้ครับว่าเป็นเด็กชอบรู้ชอบเห็นชอบอะไร เป็นหรือเปล่าใครที่มีเลข7เนี่ยชอบอะไรแวงชอบอะไรแล้วชอบซักชอบถามโหคนเฒ่าคนแก่เลยบอกว่าเฮ้ยอย่าไปถามเยอะเดี๋ยวโตแล้วก็รู้ละบางทีก็มีใช่ไหมบางทีคนเฒ่าคนแก่ไม่อยากให้ถามไม่พูดเยอะ ไม่ใช่วัยเด็กต้องตะลุบางทีเราก็ไม่เลยไม่กล้าถามไม่กล้าอะไรก็มีโอเคเรามาดูเลข1เห็นไหมที่จริงลืมถามพวกเราไปว่า ช่วงอันเนี้ย1 ถึง 10นี่เป็นวัยเด็กนะนาทีเนี่ย11 ถึง 20นี่เป็นวัยรุ่น21 ถึง 40นี่เป็นวัยไหนนะวัยทำงาน
วัยทำงาน
41 ถึง 60นี่เป็นวัยกลางคน61 ถึง 61ขึ้นไปเนี่ยเป็นวัยชราหรือว่าวัยสว เราว่าไอ้5ช่วงของชีวิตเนี่ยอะไรสำคัญวัยไหนสำคัญที่สุด
วัยทำงาน
คนใครว่าวัยทำงานบ้างยกมือสิ1 2 3 4คนใครว่าวัยเด็กมั่ง เนี่ย1 2วัยเด็กใครว่าวัยรุ่น ไม่มีนะเพราะว่าหมดวัยรุ่นใครว่าวัยกลางคน คนนั้นนี่กำลังอยู่วัยกลางคน2คนใครแล้ววัยสววัยชราสงสัยหลวงพ่อหรือว่านักปฏิบัติธรรมนะวัยสใครว่าวัยสว ไม่มีเลย ที่จริงเนี่ยเขาเรียกว่าทำไมรหัสชีวิตเราอยู่ตรงไหน รหัสชีวิตเราอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเมื่อเรามาดูแค่ถึงแค่ตรงกลางตรงนี้ ที่จริงช่วงนี้ไอ้ช่วงนี้เป็นรหัสชีวิตเราช่วงนี้ก็ใช่แต่มันเป็นช่วงวัยรุ่นวัยอันนี้ก็เป็นวัยเด็กมันก็จะโฟกัสเป็น10 ปี10 ปีช่วงนี้ก็20 ปี20 ปี20 ปีแล้วก็ยาวไปเลยจนถึงตายเลย นั่นแหละ แต่ว่าเรามาดูเนี่ยเหมือนกันเห็นไหมเลข6เรามาดูว่าเลข7เลข1เลข1มันอยู่ตรงนี้เห็นไหมเลข1นี่ ผ่านไม่ผ่าน เลข1ผ่านไม่ผ่านนะอันนี้37101มาเจอ21อะไรนะ213มาเจออีก19101เห็นไหม
เลขหนึ่ง
เลข1นี่มันมีเยอะไหม
เยอะ
เยอะมากเลยไหมออกมาตรงนี้และดูว่าเลข1ของคุณติวนี่มีไม่มีในนี้ ฮะมีแค่ตัวเดียว
มี
นะมีแค่ตัวเดียว มีแค่ตัวเดียวมันก็เลยทำให้แบบว่าเขาเนี่ยไม่อยากจะเป็นตัวเขาเองไม่อยากเป็นผู้นำตอนเด็กๆเนี่ยขั้นป.6 ประถม ปีที่1เขาให้เป็นผู้นำไม่เอา ขึ้นมัธยมเขาให้เป็นไม่เอาขึ้น ไม่ปฏิเสธตลอดเลย รู้สึกไหม พอมาปฏิเสธปุ๊บเห็นไหมมาถึงวัยเนี่ยจะสมมติว่าเดี๋ยวจะขึ้น40เขาจะให้เป็นหัวหน้าก็ไม่เอาไม่เอาสุดท้ายเนี่ยเลขหนึ่งเนี่ยเลยก็ จะเป็นอะไรเนี่ยไหมเนี่ยพอมาถึงวัยรุ่นก็เหมือนกัน11จะเป็นแต่อะไรนะ แต่เป็นผู้ตามเป็นรองประธานเป็นรองประธานไม่เอาเป็นประธานสักทีเลย เนี่ยไหมเลขสองไม่เป็นตัวของตัวเองเลยจะเป็น number 2บางครั้งพอมาถึง หนึ่งไม่ยอมเป็น สองอาจจะเป็นสองอย่างเดียวพอมาวัยกลางคนปุ๊บอายุ21อ่ะคือเป็นเข้ามหาวิทยาลัยเข้าอะไรปุ๊บเขาก็จะให้เป็นหัวหน้าเป็นประธานก็ไม่เอาเขาเป็นที่ปรึกษาก็พอเป็นอันที่สามก็พอเป็นเลขาเห็นและยิกหรือว่าอะไร ไม่ยอมเป็นสักทีเห็นไหมเลขหนึ่งนี่แสดงว่ามันก็เนี่ยต้องสุดท้ายมันก็ต้องฝึกเป็นผู้นำเป็นหัวหน้าคน ก็เราต้องเนี่ยเราต้องเป็น คือว่าต้องพึ่งตัวเองตั้งแต่นี่แล้วก็หนึ่งเนี่ยเหมือนกันเราใครที่มีหนึ่งเด็กๆเนี่ยคือว่า ไม่พึ่งตัวเองไม่อะไรบางทีคิดจะอาศัยคนอื่นอาศัยคนอื่นแต่บั้นปลายสุดท้ายชีวิตพอเราแก่ลงไป60ไปแล้วเราถึงเข้าใจสถานะอ๋อ เราจะสำเร็จได้ไม่สำเร็จได้เราไม่ได้มาต้องพึ่งโปตุ้ยพึ่งหลวงพ่อพึ่งอาตมาพึ่งคนนั้นคนนี้สุดท้ายเราจะเข้าใจเลยว่าอ๋อเราต้องยืนด้วยลำแข้งของเราเราต้องเป็นตัวของตัวเราเองเราต้องพึ่งตัวเราเอง และเมื่อเราพึ่งตัวเราเองได้แล้วเราก็คนอื่นสามารถที่จะมาพึ่งเราได้อาศัยเราได้ ขณะเลขที่มันออกมาซ้ำๆเนี่ยแสดงว่าเราสอบตกแสดงว่าเลขที่เลข7เลขอะไรเลข7เนี่ยสอบไม่สอบตกสอบผ่าน ต่อไปเรามาดูเลขอะไรอีก เลข3ดีไหม เลข3ดีไหม3 4 3 7 3 3 5 8มานี่ก็303อันนี้ก็มาอีก21อะไรนะ213ที่จริง3เขามีมาไหมมีมาเห็นไหมตรงนี้เลข3เขามีมาอยู่ตรงนี้ก็มีมาอยู่เห็นไหม แต่เขาเป็นคนยังไงอ่ะ เลข3เขามีมา แต่เขาเวลาเนี่ยหน้าห้องเขาเชิญมาออกพูดหน่อยเฮ้ยออกกายไม่กล้าไปตรงนั้นเขาโอ้ยพูดกลัวมาจับไม้นี่เกือบเมื่อก่อนเนี่ยเป็นเด็กๆนี่กลัวตลอดงานเลย จะให้ขึ้นหน้าห้องแล้วก็ว่าไม่ว่ารายงานไม่ว่าเลยโอ้โห กลัวหมดจะขึ้นมาให้ร้องเพลงก็สั่นหมดนะที่จริงเนี่ยแหละเลข3มันก็เลยนะโผล่มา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 สุดท้ายเลข3เขา จะจบเมื่อไหร่ จะเรียนจบเมื่อไหร่เลข3เนี่ย ประมาณหลังเนี่ยก่อน60เนี่ยเขาต้องอะไรนะ ต้องพูดต้องอะไร ต้องพูดต้องจาคือว่าพูดจนถึง60เลยต้องฝึกพูดอย่างของอาตมาเนี่ยก่อน40เนี่ยอาตมาพูดเป็นละเพราะอาตมาไม่มีเลข3ละใช่ไหมแถวนี้ไม่มีเลข3ละ อาตมาก็เห็นไหม314 303 พอมานี้ปุ๊บเนี่ย40เนี่ยอาตมาพูดเป็นตอนนี้อาตมาเวลาไปไหนไปไหนนะฮะไปเรียนวสสเขาว่าเดี๋ยวจะนิมนต์อาจารย์มาสอนนักเรียนรุ่น21ได้ไหมอาตมาได้ ขึ้นไปจับไม้ก็สอนไม่เป็นไรเรารู้ได้ไงเราสอนที่สิ่งที่เรารู้ไอ้เราไม่รู้เราไม่สอนอ่ะ เรารู้อะไรเรารู้เรื่องรหัสชีวิตเรารู้เรื่องดัดกระดูกหรือว่านวดถนอมสุขภาพอะไรเราก็สอนไปสอนตามที่เรารู้ที่ไม่รู้เราไม่ต้องไปสอนเรารู้อะไรเราก็บอกไปแค่นั้นแหละ
ที่มา
เราพูดที่เราสิ่งที่เรารู้เราไม่สิ่งที่เราไม่รู้เราไม่ต้องพูดก็ได้ เลข3เนี่ยพยายามฝึก
ไม่เดี๋ยวเอา
ให้จนอะไรนะจน60
นี่นะ
แล้วใครอย่างกับของใครนะ ของคุณจิ๋วโน่นอ่ะอันนี้
อันนี้หกอะไร จิ๋ว
มี213เห็นไหม
ค่ะ
213อันนี้แสดงว่าต้องพูดจนอะไรนะ จนแก่จนเฒ่าจนตายนั่นแหละ
ตายแน่เลย
เนี่ย เริ่มเข้าใจหรือยัง
อ๋อของผม
ต่อไปเรามาดูเลข 4เลข
พอกัน
เท่าไหร่นะคะ
4
พอกันเลยเมื่อกี้เป็น 2-1
ใช่ใช่
เลข 4ใครตกเลข4ใครมีเลข4แล้วเนี่ยเห็นไหมอันนี้ก็ไม่มีเลข4พามาสักตัวเลยเห็นไหมเลข4ไม่มีมาสักตัว เลข4นี่แสดงว่าระยะแรกขาดความมั่นใจไหมจะขึ้นให้ไปพูดอะไรก็เอ๊ะเราไม่มีความรู้เราจะพูดอะไรเนี่ยบางทีเอ๊ะเราจะเริ่มพูดยังไงบางทีถ้าพูดไปเนี่ยบางที มันคลื่นมันจูนได้ป๊บเอ้าเขาให้เวลา10 นาทีอาจะลงยังไงเนี่ยลงไม่ถูกแล้วหาทางลงไม่ได้หาวันเวไม่ได้เนี่ยบางทีสังเกตมีไหมคนพูดบางทีก็หยุดมาเฉยตกเหมือนกับบินล่วงอากาศแล้วตุ๊บเลยเอ้ยหยุดเฉยเลย นี่แหละคือว่าขาดความมั่นใจขาดเลยไหมพอมาที่นี่4มาตรงนี้ก็4อีกเหมือนกัน2 4 6พอดีแม่ให้รับผิดชอบดูแลน้องให้ดูแลตรงนี้ดูแลตรงนั้นหรือว่าพอเป็นนักศึกษานักเรียนครูอาจารย์ให้ดูแลนี่เนี่ย เป็นไงความรับผิดชอบไม่มีความเอาจริงเอาจังไม่มีอะไรไม่มีปุ๊บเลยสุดท้ายพอมาถึงวัยเนี่ย41ไปต้องมาฝึกอะไรฝึกเลข4ละโดดๆเลยไหมเพราะ4 4เมื่อก่อนนี่เป็นอนาคตใช่ไหมเห็นไหมนี่ก็เป็นอนาคตต่อไปพอหลัง41ไปเนี่ยเราต้องมาฝึกอะไรนะเป็นอะไรนะ เกี่ยวกับทำออกไนเปิดลงเปิดร้านเปิดกระจันใครที่มี2 2 4ระหว่างกลางหรือว่าระหว่างบั้นปลายเนี่ยมันต้องมีทีมงานเป็นของตัวเอง นะสร้างทีมตัวของเอง สร้างทีมงานหรือว่าถ้าเป็น หมอเป็นพยาบาลเนี่ยต้องมีคลินิกเป็นของตัวเองต้องมีลูกน้องมีพยาบาลมีผู้ช่วยมีอะไรเป็นของตัวเองมีกลุ่มเป็นของตัวเองมีชมรมมีอะไรเป็นของตัวเอง
1 2 4 6
แต่ถ้าอะไรนะไม่มีเป็นของตัวเองเนี่ยเหมือนกันเราไม่มีเวทีอ่ะนะเราจะนั่งพูดอะไรเนี่ยเหมือนกันเราไม่มีอะไร stand ของเราเราไม่มีอะไรเวทีเราก็จะพูดไม่ค่อยได้เราจะไม่กล้าพูดตราบใดเรามีคลินิกเราใครมาคลินิกเราใครมาหาเราปุ๊บเราไม่กลัวละเพราะว่าอันนี้มันเขตเราบ้านเราโรงเรียนเราสำนักเราอะไรเรา แต่ถ้าเลข4เนี่ยเห็นไหมไม่มีปุ๊บเนี่ยจะพูดจะอะไรยังไม่ ไม่ออกเพราะมันยังจุกคออยู่เราเป็นลูกน้องคนนั้นลูกน้องคนนี้เราเป็นทำงานแล้วเขาจะเราพูดอะไรผิดเราก็ต้องดูหน้าตาดูหัวหน้ากันพูดไม่ถูกใจเขาป๊บเดี๋ยวเขาก็ดีดเรากลับบ้านละ ย้ายเราไปโน่นไปนี่ทำนองนี้ พอเข้าใจไหมเนี่ยเลข4เนี่ยพอหลัง40ไปเราคิดไม่คิดว่าอยากจะมีอะไรเป็นของตัวเองไหม
ก็คง
ธุรกิจอะบริษัทอะไรก็ได้อะไรเป็นนะ
สองสามสี่เนี่ย
เนี่ยไหม เลข4เนี่ยต้องมีใครที่บ้านปลายชีวิตนะคนที่มี 224ทั้งหลายเนี่ยไหม
อืม อืม สามคนที่
314 224หรือว่าเนี่ยพวกนี้ต้องมีกลุ่มแม้แต่หลวงพ่อเองไหมหลวงพ่อก็
หนึ่ง หนึ่งสองสาม
224 ตอนนี้หลวงพ่อไม่แน่อาจจะเป็นเจ้าสำนักมีวัดตัวเองมีสำนักตัวเองอะไรตัวเอง
หก
ก็แสดงว่ามีกลุ่มมีทีมงานตัวเองแหละ
ของหนู หนึ่งเลยต้องพูด
เราจะไปไหนพวกเนี้ยถ้ามีเลข4เนี่ยอย่าไปคนเดียวต้องกันไปเป็นทีมอย่างน้อย3คนถึง4คนถ้าไปเป็นทีมพวกโอ้โหคนเก่งขามนะ
อืม อ๋อ
ต้องมีกลุ่ม
เราสังเกตพวกมาฟงมาเฟียไหม
มีเป็นกลุ่ม
เวลาไปไหนโอ้โห
อืมอืม
พี่ใหญ่มันจะเดินตรงกลางลูกน้องมันเดินสองหน้าประกบหน้าประกบหลังเหมือน
สามคนนี้มี power
ผู้นำต่างประเทศที่เข้ามาประชุมเอเปกใช่ไหมโอ้
ไม่ไปที่นั่นแล้วไปทำงานกับ สี่ห้า
ทหารตำรวจต้องมา 3-4-5 หมื่นนายเลยป้องกันโอ้โหมันรู้สึกว่ามันมีความปลอดภัยมีความมั่นคงจะทำอะไรแบบอันนี้ดีเหมือนกันถ้าเลข4เนี่ยถ้าไปกันเป็นคนเดียวเนี่ยมันไม่มีพลังนะไม่มีพลังเหมือนกันอาตมาก็ไม่รู้นะตั้งแต่อาตมาออกเดินทางเนี่ย อาตมาไม่เคยบินเดียวอาตมาจะไปเป็นทีม
แข่งเรียน
ไปคู่เหมือนกันตอนที่ออกมาไปช่วยอาจารย์มาก็จะพาพี่สาวที่อยู่อังกฤษแล้วก็หลานอีกหลานอาตมาเนี่ยออกต่างประเทศทุกคนตั้งแต่อายุ10 ขวบแล้วนะไปช่วยอาตมาเป็นผู้ช่วยนะเอาไปทีละ2หิ้วกระเป๋าคนละคน2คนถ้าเหมือนกันตอนนี้ญาติหลานๆน้องชายก็ทำงานแล้วหลานก็เปิดร้านเปิดกิจการเปิดธุรกิจเราก็ไม่มีใครละคนก็โตมันมีรู้จักคิดมันเอาตัวมันรอดละมีคันเบ็ดละนะ มีอะไรนะวิธีหาเงินหาทองมาเขาไปเองนะแล้วก็หาลูกศิษย์ไปไหนก็เนี่ยหมอบงหมอเบียร์หมอรถตอนนี้แจ็ค ก็ช่วยขับรถช่วยอะไรก็ไปเป็นทีมนะไปอย่างน้อย3 ถึง 5 คนอาตมาไปที่ไหนก็จะมีบริการอยู่ แต่บางทีบริการอาตมาใช้ไม่ค่อยได้สักทีเลยนะไม่เหมือนบริการของอาจารย์หลวงพ่อพบโชคนะโอ้โหหลวงพ่อพบโชคไปไหนนี่คนจะกางร่มให้ด้วยนะโอ้โหแต่งชุดแบบว่าคอพระราชทานเลยอาตมายังนึกอยู่นะเอ๊ะอยากจะได้แบบหลวงพ่อพบโชคบ้างนะแล้วก็อะไรมีคนหิ้วกระเป๋าโอ้โหกระเป๋านั่นตังหนักตึ๊บเลยอะไรนะเห็นนะตอนช่วงหลังๆเนี่ยหลวงพ่อพบโชคท่านแบบอันนี้มากเลยแบบ ไปไหนนี่โชว์พงโชเฟอร์อาตมานี่ไปไหนอาตมาต้องขับรถเองบ้างวันนี้ <laughs> โอ้ยรู้สึกว่าอาตมายังอันนี้ยัง ชอบเป็นเด็กๆอยู่ไม่อยากจะอันนี้นะไม่อยากจะเป็นอะไรนะเจ้าพ่อของมาเฟียเท่าไหร่ โอเคกลับมา <coughs> ว่าเดี๋ยวอาตมามีแขกนะขออภัย 4 3 4 4จบยัง4เลข4จบยังต่อไปเลขอะไรที่ยังไม่มีมา เลขอะไร ในนี้ไม่มีเลข5เอามีสิเลข5นี่ไงนะเลข5เพราะว่าสังเกตไหมเลขที่ออกมาแดงๆข้างล่างเนี่ยไอ้ที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ เลขอดีตที่เราเนี่ยไม่โผล่มาสักตัวเลยเห็นไหมไม่ค่อยโผล่มามันก็เลยมาโผล่มาเลข5แต่เลข5นี่ระหว่างอายุ21ถึง11ถึง20เนี่ยเลข5เขาผ่านไม่ผ่าน ตรงเวลา มีสัจจะมีอะไรปุ๊บอิสระหรือว่าอะไรเนี่ยไหมเลข5เนี่ยโอเคละไม่โผล่มาแสดงว่าเขาจบละอายุ21ไปเนี่ยเขารู้ว่า เป็นหน้าที่การงานเวลาสัจจะอะไรต้องมีสัจจะกับตัวเองมีสัจจะกับอะไรรับปากใครต้องทำให้ได้หรือว่าอะไร เป็นไหมเลข5นี่เราเป็นคนแบบว่าเป๊ะเป๊ะเป๊ะเงียบเงียบเลย โอเค เลข2เลข2เลข2นี่ไม่ผ่านไหม2 2 2 2 2ไหมเพราะว่า2มันก็เยอะเหมือนกันไหมอันนี้ก็มี2 2แต่ต้องอะไรนะต้องพยายาม แยกแยะหรือว่า ร่วมมือกับคนอื่นบางครั้งนี่อาจจะแข็งไปหน่อยหรือว่าอะไรไปเพราะว่าเลข2กับเลข1เนี่ยเยอะเหมือนกันนะสังเกต2 1 2 1แล้วก็3เลยมาปรับให้2กับ1ให้มันเสมอกัน เลข2ลังเลหรือว่าอะไรเลข2ไม่นี่นะ มีเลขอะไรที่2 3 9เลข9เห็นไหม เลข9ก็มี2ตัวอันนี้9อันนี้ก็ต้องเลข9ด้วยเห็นไหมต่อไปที่บอกว่า19เห็นไหมอาตมาเห็นเราเห็นไหมรหัสได้ไหมใครประมูลได้บ้างเนี่ย1919อันนี้เป็นลัคกี้อาตมาพอเดินผ่านไปเอ๊ะไม่ได้จ่ายสตังค์เลยเมื่อวานเนี่ยหงุดหงิดนะต้องจ่ายสตังค์อาตมาเลยก็เอาโค้ดอาตมา19101บ้านเลขที่ที่นี่อันนี้ lucky number อาตมาอันนี้1919101ก็เป็นสำนักอาตมาเลยเป็นอันนี้เลยนะอาตมาเลยได้เลยนะ1919แสดงบ้านเลขที่หลังเนี้ยไม่มีใครอยู่นะเพราะว่ารวมแล้วได้เท่าไหร่32ไม่ค่อยอยู่บ้าน
อิสระ
<laughs> ตกเลข5ใช่ไหมเมื่อวานนั่งรวมเอ้ยใช่ไหมหรือเปล่าโป๊ตุ้ย1919ตก325นี่อยู่บ้านนะไม่ค่อยอยู่บ้านมาไม่ค่อยเจอสักที
ห้า
แต่